ครับก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็ จะมาแนะนำในการติดตั้งกล้อง กล้อง Wi-Fi นะครับ SmartNet Camera ตัวนี้นะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับใครที่คิดที่จะ เริ่มติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านนะครับ ไอตัวนี้มันเป็นกล้อง Wi-Fi นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับเราเตอร์ที่บ้านได้นะครับ มันเชื่อมต่อได้สองแบบนะครับ คือแบบที่หนึ่งก็คือ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือโดยตรงนะครับ แต่ข้อจำกัดมันก็มีเช่นกันนะครับ คืออมันจะรับส่งสัญญาณได้ไม่ไกลนะครับ จะได้ประมาณชั้นหนึ่งชั้นสอง ห้องสองห้องสามห้องประมาณ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครมีร้านค้าไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านไม่มีเราเตอร์นะฮะ ก็สามารถใช้ได้ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้ก็ติดกล้องง่ายนิดเดียวนะฮะ สามารถ ที่บ้านมีช่องที่ เสียบหลอดไฟนะฮะ ก็สามารถถอดเอาหลอดไฟออก แล้วก็สามารถเอากล้องตัวนี้ เสียบเข้าไปแทนได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi โดยตรงกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เอาไว้ดูถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้า เอาไว้ดูลูกค้าที่เข้าออก นะฮะ เวลาเราอยู่หลังร้านนะฮะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ สามารถเชื่อมต่อกับเราเตอร์โดยตรงนะครับ ไอ้ตัวนี้มันก็จะ รับส่งได้ไกลหน่อยนะฮะ อย่างเช่นอย่างเช่นที่ว่าเราอยู่ต่างประเทศนะครับ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ จุดดีของมันนะฮะตัวนี้นะครับ จุดดีของมันกล้องตัวนี้นะครับ ก็ความละเอียดก็จะอยู่ที่สองล้านเมกะพิกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ภาพก็ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ Full เอช ดี นะครับ ติดตั้งได้สองแบบก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือนะครับ เราดูแลคนในบ้านได้นะครับ ผมติดตั้งตัวนี้เอาไว้ดูคุณแม่นะครับ ซึ่งคุณแม่ก็อายุเยอะเยอะแล้วนะครับ ก็เอาไว้ดูแกนะครับ เอาไว้คุยกับแกได้สาสามารถสนทนากันได้โต้ตอบกันได้นะครับ เป็นไฟกลางคืนก็ได้นะครับ เวลาแกจะเดินลุกมาเข้าห้องน้ำหรือเข้าห้องครัว เดินลุกไปไหนมาไหนแต่ตอนกลางคืนนะฮะไฟก็จะเปิดปิดเองโดยอัตโนมัตินะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหว ตรวจจับขโมยได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับ ผมจะ เขาเรียกว่าอะไรจะทดสอบให้ดูนะฮะจะสาธิตให้ดูว่าเขาทำกันยังไงนะครับ มีไว้ก็อุ่นใจนะฮะ มันก็จะช่วยดูแลชีวิตและก็ทรัพย์สินของเราได้นะครับ ไม่ใช่ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ ถ้าปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะมันก็คือปืนนะฮะ แต่ตัวนี้สามารถดูแลชีวิตและทรัพย์สินของคนที่เรารักได้นะครับ ความจุ memory นะผมใช้อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ แต่ สิบหก สิบหก สิบหกกิกก็โอเค ถือว่าได้นะครับ มันก็อยู่ที่ สิบหกกิก สามสิบหกกิก ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มันก็ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเมมมันเต็มแล้วเนี่ย มันก็จะลบเองโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวข้างในกล่องก็จะมีตัวนี้นะฮะ คู่มือนะครับ เดี๋ยวผมจะจะสาธิตวิธีติดตั้งนะครับให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเนี้ยเจ้ากล้องตัวนี้นะฮะ หนึ่งตัว ได้ถึงห้าเลนนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูอีกที เพราะว่าผมดูยังไม่มีใครรีวิวนะครับ นะเขาก็จะมีตัวนี้ให้นะครับ แต่สำหรับผมไม่ใช้นะครับ ผมก็ จะเอาใช้กับ ใครที่จะเอาใส่กับดาวไลท์บนเพดานก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่โคมไฟก็ได้นะครับ ตัวนี้ สะดวกสบายมากเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องต่อสายแลนนะครับ เสียบปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ เอาโอเคนะครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ ครับทีนี้เราก็มาดูวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งเลยผมใช้วิธีนี้นะครับ ถ่าย คิว อาร์ code เข้าไว้ก่อนเลยนะครับ อืม ถ่าย คิว อาร์ code เข้าไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรียบร้อยละ ก็ทำการติดตั้งนะครับ ก็เอาหลอดไฟออกก่อนเลย ติดตั้งง่ายมากเลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลย เดี๋ยวเขารอเขาพูดจนจบก่อนนะครับ เขาจะทำการปล่อย Wi-Fi แล้วทำการเชื่อมต่อนะครับ
System is starting. System startup completed. Access point preparing.
ครับ
Access point ready.
โอเคนะครับ เขาพร้อมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ มาตรงโทรศัพท์เลยนะครับ เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ เข้าไปที่แอป วี สามแปดศูนย์ Pro ที่เราตั้งอีเมลไว้เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับผมตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ทำการบวกกล้องนะครับ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ของเราจะเป็นอุปกรณ์ชุดกล้องออนไลน์นะครับ ขั้นตอนต่อไปเลย ถ้าเขาให้สแกน คิว อาร์ Code เมื่อกี้ผมถ่ายเอาไว้ละ มันก็จะทำการสแกนหานะครับ ขั้นตอนนี้ต้องรอก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จสิ้นแล้ว ครับ ทีนี้ก็ มันสแกนถ้าถ้าสแกนหาไม่เจอแบบนี้ก็ทำซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่ม นะครับ แล้วทำการเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะเพิ่มอุปกรณ์ให้เราละ ได้ก่อน ผมลืมเชื่อม Wi-Fi กับกล้องโดยตรงนะครับ อ่า Wi-Fi มันยังเป็น อ่า เราเตอร์ที่บ้านอยู่เลย ของเขาก็จะเป็นตัวนี้นะ ทำการเชื่อมต่อโดยตรงนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราเพิ่ม เพิ่มเขาไปไว้ใน อ่า ในแอปของเราแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อของเขาโดยตรง นะครับ เชื่อมต่อนะครับ ของเขาก็จะเป็น เอ็ม วี หนึ่งสองหกหก เก้าหกสามเก้า นะครับ มันก็จะบอกไม่มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำการออกไปก่อนนะครับ เข้าไปที่ แอปอีกครั้งหนึ่ง ลองกดเข้าไปนะครับ เขาให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น ทอม ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตั้งรหัสผ่านใหม่ หนึ่งสองสามสี่ A B C D นะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะ หนึ่งสองสามสี่ A B C D ครับ นี่ชื่อของเรา เราเรียบร้อยแล้วนะครับ confirm นะครับ ทีนี้ก็กดเข้าไปนะครับ นี่ไงฮะ คือผมตอนนี้เลย โอเคนะครับ คืนนี้ ตอนนี้มันทำการเชื่อมต่อ กับ อ่า Wi-Fi โดยตรงผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ มิฉะนั้นเนี่ย ข้อจำกัดนะ มันก็ยังจะมีนะครับ มันก็ยังจะมี นะครับ ในข้อจำกัดมันก็จะมีคือมันรับส่งได้ไม่ไกลนะฮะ ในกรณีที่เป็นร้านค้าเนี่ย ในกรณีที่เป็นร้านค้าเนี่ย เราตั้งกล้องแบบนี้นะฮะ เอาไว้ข้างหน้านะ แล้วเราก็อยู่หลังร้านเนี่ย มันใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไว้ข้างๆห้อง เออ ลืมบอกไปว่าห้อง เอ่อ กล้องตัวนี้เป็นกล้องสอดแนมไปในตัวนะครับ เราหรือว่าเป็นกล้องแบบที่มีเซ็นเซอร์เวลากลางคืนเนี่ย มันก็จะมีไฟโดยอัตโนมัติ เราสามารถเปิดปิดเองได้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีใช้อีกทีหนึ่งนะครับ กล้องตัวนี้เราสามารถเอาไว้ติดอีกห้องหนึ่งนะครับ เอาไว้ดูเด็กนอนอ่ะนะฮะ เด็กทารกนอน เราก็ดูว่าเขาจะนอนกันยังไงนะฮะ เอาไว้ดูคนแก่นอนอะไรประมาณนี้ เราอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วก็ ใช้ดูอีกห้องหนึ่ง ตัวนี้ใช้ได้นะฮะ มันเชื่อม ตอนนี้มันกำลังเชื่อมต่อ กับโทรศัพท์มือถือโดยตรงนะฮะ รัศมีมันก็ไม่ไกลมากประมาณ ห้า เมตรหรือว่า สิบ เมตรอะไรประมาณนี้ เหมือนอารมณ์ที่เราอยู่ร้านกาแฟอะไรประมาณนี้แหละครับ นะฮะ Wi-Fi นะครับ แต่ทีนี้เราต้องการนะฮะ ไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศเราสามารถที่จะดูกล้องตัวนี้ผ่าน นะฮะ เราเตอร์นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกับเราเตอร์เพื่อ ให้มันโอนถ่ายข้อมูลเข้ามาในมือถือ เราสามารถดูได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่มือถือเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ ทำการออกก่อนนะครับ เราเข้าไปตั้งค่านะครับ เข้าไปตั้งค่า ตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ เข้าไปตั้งค่าที่อุปกรณ์ นะตอนนี้มันไม่มี memory นะครับ เราสามารถใช้ memory ได้นะครับ นี่นะฮะอินเทอร์เน็ตและอุปกรณ์นะครับเราเข้าไปที่ เปลี่ยนชุดอุปกรณ์โหมดเราเตอร์นะครับเราเข้าไปเปลี่ยนชุดอุปกรณ์โหมดเราเตอร์ นี่นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นเราเตอร์บ้านเรานะครับของผมเป็น นี่ฮะพี่ต้อม นะครับผมชื่อต้อมนะครับ สองจุดสี่ นะครับ ตั้งไปเป็น สองจุดสี่ จี นะครับ นะครับแล้วก็ รหัส Wi-Fi ของเรานะครับ
Wi-Fi connecting.
ครับตอนนี้มันก็ทำการ เชื่อมต่อ กับ เราเตอร์ที่บ้านได้แล้วนะครับตอนนี้
Wi-Fi connected.
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ครับ ครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับตอนนี้เราสามารถเนี่ย ฟังได้ตอนนี้นะฮะเป็นลำโพง เราสามารถฟัง คนที่อยู่ในโทรศัพท์ได้นะครับ ปิดนะครับแล้วก็สามารถสนทนาได้พูดคุยได้ ตอนนี้เสียงมันก้องนะครับเนื่องจากมันอยู่ใกล้นะครับ ลูกเล่นนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ memory เนี่ย มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับถอยหลังนะครับ เราก็จะสามารถดูได้นะครับย้อนเวลาดูได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ memory นะครับสามารถบันทึกได้นะครับแคปหน้าจอได้นะครับ ตรงนี้คือ มุมมองนะครับ ตรงนี้คือมุมมองนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ เราจะให้มองตรงไหนนะครับอะไรประมาณนี้แหละ ฮะ แต่ตรงนี้ผมตั้ง กล้อง มัน ผมต้องการให้มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับมันจึง ไม่เหมาะที่จะมองเป็นแบบอื่นนะฮะ เนี่ยนะครับ ความสะดวกสบายมันอยู่ที่เราติดตั้งนะครับว่าเราจะติดตั้งไว้ตรงไหน ลักษณะแบบไหนแบบนี้เวลาผมถอยรถมาเนี่ย เราก็สามารถดูได้นะครับถึงจะมีกล้องถอยก็จริงอยู่แต่แต่ผมก็ถอยชนในตัวนี้ก็บ่อยนะครับ ไอตัวที่ชั้นวางรองเท้านะครับผมติดตั้งตัวนี้ผมก็แหงนมันลงนิดนึงนะฮะเอาไว้ส่องมอง เวลารถถอยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ตัวนี้มันดีนะครับ ตรงที่ว่า เราสามารถควบคุมไฟได้ เราสามารถเปิดได้ นะครับ เราสามารถเปิดได้ ตอนนี้เปิด แล้วก็ปิด นะฮะ เปิด นะครับ ตั้งอัตโนมัติครับ เวลามีคนเดินผ่านไปมาเนี่ยฮะ มันก็จะเปิดให้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหันกล้องไปก่อนนะครับ ผมสามารถเปิดปิดได้นะฮะ ครับ ครับ เปิด ปิดนะครับ แล้วก็ตั้งไปที่อัตโนมัตินะครับ สามารถทำเป็นภาพขาวดำก็ได้นะครับ ภาพสี หรือว่าอัตโนมัติ ตัวนี้ตอบสนองไวนะครับ ตอบสนองไว ถ้าเรากด มันก็จะดังเพราะว่ามันเสียงมันอยู่ใกล้นะครับ ก็สะดวกสบาย ครับ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำนะครับ วิธี เป็นสัญญาณเตือนภัยนะครับ เป็นสัญญาณการขโมยนะครับ ผมจะเลือกเอาห้องนี้แล้วกันนะครับ เอาห้องนี้นะครับ สามารถ นะครับ สามารถ ตั้งได้หลาย หลายแบบนะครับ ตัวนี้ นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ นะครับ ทีนี้ เอาก่อน ผมชอบมุมมองแบบนี้มากกว่า นะครับ ชอบมุมมองแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะ ทำการ เข้าไปตั้งค่านะครับ สมมุติว่า เราเอากระเป๋าตังค์ไว้ที่ไหนนะครับ สัญญาณเตือนภัยนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดนะฮะ ปกติมันก็เปิดอยู่แล้วนะ แต่ผมปิดนะครับ เราเข้าไปตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ สัญญาณเตือนภัยนะครับ พื้นที่เตือนภัยนะครับ พื้นที่เตือนภัยตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเนี่ย สีแดงนะครับ เป็นพื้นที่เตือนภัยเราสามารถ เลือกได้หมดนะครับ แต่ ถ้าเกิดว่ามีคนมาเนี่ย มันสัญญาณเตือนภัยมันก็จะดังนะครับ ผมขออนุญาตเอาออกก่อน เพราะว่ามันง่ายเกินไปนะครับ ผมจะเอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนะครับ เดินเข้าไปข้างใน นะครับ เดินเข้าไปข้างใน ผมจะเอากระเป๋าตังค์วางตรงนี้นะครับ ไม่ได้นะ เอาวางบน โต๊ะนี้ดีกว่า เอาวางตรงไหนดีนะ เอาวางตรงโต๊ะนะฮะ ตรงโต๊ะนะครับ เดี๋ยวก่อน นะครับ ผมยังไม่กด confirm นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ผมเอากระเป๋าตังค์ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตก็จะเห็นผมนะฮะ ผมเลือกตรงนี้ในโซนตรงนี้เนี่ย ถ้าใครเดินเข้ามาหยิบตรงนี้นะครับ สมมติว่าเป็นกระเป๋าตังค์ผม ผมเดินเอาไว้ตรงนี้นะฮะ คงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะดังครับ ตอนนี้ผมเลือกเอาไว้ตรงนี้ละ ตรงเนี้ยสอง สองจุดตรงนี้ เพราะกระเป๋าตังค์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ แล้วผมก็จะเลือก confirm นะครับ ผมขอออกก่อนนะครับ เพื่อ confirm มันนะฮะ เรากดเข้าไปดูนะครับ กระเป๋าตังค์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปหยิบนะครับ แล้วมันก็จะดังนะครับ มันดังเสียงดังมากนะครับ ผมขออนุญาตออกก่อน เพื่อเตรียม เตรียมตัวที่จะปิดนะครับ เพราะมันดังนะครับ เดี๋ยวถ้ามันดังผมก็ต้องมาปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า เดี๋ยวผม อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพสดๆเลยแล้วกันนะครับ มันก็จะดังนะครับ ดังระยะหนึ่งนะครับ ครับ แล้วมันก็จะมีสัญญาณเตือนมาที่ อ่า Gmail นะครับ มันก็จะมีข้อความเตือนเรา พร้อมกับรูปถ่ายนะครับ ว่ามันเป็นใครคนนั้นที่มาหยิบกระเป๋าเรานะครับ ใช้ง่ายมากเลยนะครับ แค่นี้ก็อุ่นใจแล้วนะ สามารถปกป้อง อ่า ดูแลเรียกว่าดูแลดีกว่านะครับ ดูแลชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของเรานะครับ เพราะว่าข้าวของบ้านเรานี่กว่าเราจะได้มานี่ก็มันค่อนข้างที่จะมีค่านะครับ เราก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนมันจะหายไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งเอาไว้ดูแลคนที่บ้านนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ มันก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละครับ มีไว้ก็อุ่นใจนะฮะ ผมแนะนำให้มีเลยดีกว่า เพราะราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคา เอ่อ สี่ร้อย ต้นๆ ถึง ห้าร้อย นะครับ ซื้อนะครับยังไงก็คุ้มราคาแค่นี้ ถ้ามาแลกกับ อ่า ความปลอดภัยของคนในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับ ผมว่ามัน มัน มันคุ้มอะฮะ ควรที่จะ จะมีดีกว่านะครับ เอ่อ สุดท้ายนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับ อย่างน้อยสิ่งที่เราแชร์ให้กับเขาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับตัวเขาได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นการติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ